ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนะคะที่น้ำตกห้วยหลวงในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะนิยมมาเล่นน้ำและชมธรรมชาติที่สวยงามบอกได้เลยนะคะว่าถ้าใครมาที่นี่แล้วรับรองจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ที่นี่กลายเป็นน้ำตกชื่อดังของภาคอีสานคนในท้องถิ่นเรียกกันว่าน้ำตกบักเตวเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เกิดจากลำธารห้วยหลวงที่อยู่เลยที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยไปทางใต้ 3.5 กิโลเมตรค่ะด้วยความสูงของน้ำตกประมาณ 45 เมตรไหลตกจากหน้าผาสูงชันลงสู่แอ่งน้ำใหญ่และลานหินหาดทรายถือได้ว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดและสวยงามที่สุดของภาคอีสานตอนล่างเลยก็ว่าได้ค่ะ ก่อนที่นักท่องเที่ยวนะคะจะลงมาน้ำตกด้านล่างยังมีจุดสำหรับชมวิวจากด้านบนเพื่อชมความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นภูเขาอบล้อมด้วยพันธุ์พืชและต้นไม้ชนิดต่างๆจนเขียวขจีแต่การเดินทางลงมาที่น้ำตกนะคะต้องใช้ความระมัดระวังค่ะเพราะว่าตลอดการเดินทางค่อนข้างมีความชื้นด้วยบันไดที่มีความชันและจำนวนขั้นที่มากถึง300ขั้นอาจจะทำให้ลื่นได้ตอนลงไม่เท่าไหร่นะคะแต่ตอนขึ้นบอกได้เลยว่าอาจจะเหนื่อยบ้างบางคนถึงกับต้องหยุดพักกันเลยทีเดียวค่ะ เสียงน้ำตกตกใส่ก้อนหินขนาดใหญ่เบื้องล่างเสียงดังสัมผัสบรรยากาศเหมือนอยู่กลางป่าดิบชื้นนักท่องเที่ยวที่มาแบบครอบครัวกลุ่มเพื่อนทั้งผู้ใหญ่หนุ่มสาวคู่รักรวมถึงเด็กเล็กต่างลงมาเล่นน้ำด้วยความสนุกสนานโดยช่วงนี้น้ำเยอะและใสจนมองเห็นพื้นทรายค่ะมองเห็นปลาตัวเล็กๆที่ชอบว่ายมาใกล้ๆนักท่องเที่ยวกลายเป็นสปาเท้าหรือภาษาอีสานเอิ้นว่าปลาตอดค่ะ กลายเป็นเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวอยากให้มาเที่ยวที่นี่ช่วงหน้าฝนของทุกๆปีส่วนใครนะคะที่ชอบเล่นน้ำแบบนอนแช่ก็มีมุมให้นอนแช่ด้วยค่ะด้วยร่มเงาของต้นไม้ทำให้อากาศไม่ร้อนน้ำใสๆที่ไหลผ่านโขดหินเป็นขั้นๆนอนแช่ตัวได้ตลอดทั้งวันบางคนอาจจะไม่ชอบเปียกนะคะก็เลือกหามุมสวยๆบนโขดหินหยิบขึ้นมาค่ะโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเซลฟี่กับวิวน้ำตกท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะสามารถใช้เส้นทางสายอุบลอำเภอเดชอุดมอำเภอน้ำยืนอำเภอนาจลวยระยะทาง140กิโลเมตรก่อนถึงนาจลวย10กิโลเมตรนะคะจะมีทางแยกขวาให้เลี้ยวเข้าไปอีก8กิโลเมตรก็จะเห็นป้ายอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยโดยเปิดทำการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะโดยจะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งวันค่ะ เห็นภาพแบบนี้แล้วคงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นน้ำคลายร้อนปักหมุดที่นี่แล้วรับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ วิเลศภูมิผักแว่นยุทธพงษ์ช่างถมถ่ายภาพวิรัตมาหาร NBT อุบลราชธานีรายงาน